พี่น้องมา อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมาเบิ่งหยังครับผม เห็นบ่เห็นบ่ อย่าปากดังนะพี่น้องเด้อ โอ้ อย่างยาวอย่างใหญ่เลยครับผมเห็นบ่ เห็นบ่มันตาเมาๆเลยเห็นบ่ เห็นยังเห็นยัง แลบลิ้นพร้อมเลยพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ การเคลื่อนที่ มีการขยับ การขยับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่แนมไม่ดี แนมไม่ดีครับ สังเกตดีๆครับพี่น้องเห็นบ่ นั่นคือวิธีพรางตัวกินปลาเด้อพี่น้องเด้อ